ตอนนี้รถ กี่คัน
กู้ภัย
สี่คัน
สองสี่คัน
รถสี่คัน พี่กันจอมพลังมาซื้อของไป แจกชาวบ้านนะครับแล้ววันนี้พี่ดิวก็มานะครับเพราะว่าทีมงานเดียวกัน ทีมงานนี้ก็ดูแลพี่กันจอมพลังด้วยนะครับแล้วก็มีรถกู้รถกู้ภัยนะครับ
อืม หนึ่งสองมาทั้งหมดสี่คันเลย
อ่า โอเคเลย โอเค
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือทีมงานที่ซื้อของเมื่อวานหมดเลย
อ่าทุกคนทีมงานสุโขทัยน่ารักมาก
จริงครับ
คนสุโขทัย ที่สุดละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อของกันนะครับ ที่วันนี้
กระสอบทรายที่เขาขาย
ครับ
ไม่ต้อง
ตอนนี้นะครับรถเข็น เดี๋ยววันนี้พี่ดิว support ค่ากับข้าวด้วยนะครับสำหรับทีมกู้ภัยเรานะครับที่สุโขทัยนะครับ เพราะว่าเราจะมีทีมของพี่ๆเขาที่แบบทำกับข้าวนะครับนี่มีอีกสองคัน
เดี๋ยวไปดูข้าวสารกันก่อน
ได้ครับพี่เลือกเอาเลยพี่ให้ทีมงานพี่เลือกเลย
ไปเลยจิ้มอ่ะจิ้มมา
จิ้มเลยจิ้มเลย
เลือกมา หาพนักงาน
พี่อ่าอันนี้พี่ณัฐวุฒิ พี่ณัฐวุฒินะครับทีมงาน ทีมงานเดียวกันกับพี่กันจอมพลังนะครับวันนี้อ่าเดี๋ยวน้องดิว support นะครับวันนี้หยิบไปเลยแสนหนึ่ง support ค่ากับข้าวหนึ่งแสนบาท
ขอบคุณครับ
ครับเอาให้เต็มที่เลยวันนี้เราช่วยเหลือประชาชนด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พนักงานลองพนักงาน ก็จัดไป อาจจะไปเลยทีเดียว เดี๋ยว
ตอนนี้พี่ดิวมาเอาข้าวสารนะครับสามร้อยไหมสามร้อยถุง
สามร้อย สามร้อยชุด ได้ครับ
อ่าสามร้อยถุง สามร้อยถุง
สามหนึ่ง
เอาเป็นสามร้อยชุดโอเค
เขาจะเอานี้สามร้อยถุง
วันนี้ก็ใครเห็นคลิปพี่ดิวนะครับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะวันนี้อยู่กับทีมงานบางแก้วนะครับก็อยากจะบอกว่าทุกคนมี
เขาจะเอานี้สามร้อย
มีนามสกุลเนาะก็คือคนไทยนะครับก็ช่วยเหลือแบ่งกันกัน สู้ๆเดี๋ยวไปติดตามพี่ดิวลงพื้นที่ เดี๋ยวรอกับข้าว